บริษัท MASTER Style จำกัดมหาชนหรือว่า MASTER ค่ะ ล่าสุดได้ส่งสัญญาณครั้งสำคัญในไตรมาส สี่ เดินหน้าลุยต่อพร้อมเสริมทีมผู้บริหารชุดใหม่ และวางกลยุทธ์รองรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับองค์กร และเร่งเครื่องค่ะสร้างรายได้จากกลุ่มลูกค้าต่างชาติ MASTER ได้จัดงานเลี้ยงค่ะเพื่อขอบคุณสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเพื่ออัปเดตทิศทางสำคัญของบริษัทในไตรมาส สี่ ของปีนี้ค่ะ MASTER เดินหน้าได้อย่างต่อเนื่อง แม้ตลาดในประเทศเริ่มฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ลูกค้าต่างชาติค่ะยังคงเป็นกลุ่มสำคัญ โดยเฉพาะเคสศัลยกรรมเฉพาะทางที่มีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยสูง และเป็นกลุ่มที่ช่วยดันมาร์จิ้นของบริษัทให้แข็งแรงขึ้น MASTER ประเมินว่าภาพรวมของธุรกิจความงามในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาจเติบโตชะลอลงจากการคาดการณ์ของศูนย์วิจัยกสิกรไทยที่ประเมินไว้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่แล้วที่เติบโต หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แม้จำนวนผู้รับบริการและราคาบริการมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แต่การแข่งขันที่รุนแรงและภาวะเศรษฐกิจยังคงเป็นแรงกดดันสำคัญเพราะฉะนั้น MASTER จึงเตรียมปรับแผนเชิงรุกเพื่อรักษาการเติบโตในปีหน้าเอาไว้ให้ได้ โดยเน้น สาม แกนกลยุทธ์สำคัญ การบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อรักษาอัตรากำไรขั้นต้นให้แข็งแรง แม้การแข่งขันจะเข้มข้นขึ้นก็ตาม การขยายฐานลูกค้าต่างชาติอย่างจริงจัง การพัฒนา Product Mix และบริการเฉพาะทางที่มี Margin สูง และส่วนเสริมสำคัญคือสร้างระบบภายในให้แข็งแกร่ง
ในส่วนของ MASTER นะคะ ถ้าขอสรุปนะคะ ภาพรวมของปีนี้นะคะ แล้วก็เพิ่งจบในส่วนของไตรมาส สาม ไปค่ะ ก็เรามีอัตราการเติบโตแบบค่อนข้างคงที่ อาจจะเป็นโดยปัจจัยจากสภาวะของเศรษฐกิจ แต่ส่วนหนึ่งเลยค่ะ ที่ทางเราเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบมากที่สุดเลยก็คือในส่วนของตัวกัมพูชา ตั้งแต่เกิดสงครามมาเนี่ยลูกค้ากัมพูชาค่ะ เคยเป็นอันดับสอง ตอนนี้เราก็ตีแบบว่าเป็นศูนย์ไปก่อน แต่ในส่วนของสัดส่วนต่างชาติที่เพิ่มขึ้นค่ะ ตัวหลักก็คือยังมาจากอินโดนีเซีย ในส่วนของลูกค้าในประเทศไทยตอนนี้มีจำนวนที่เพิ่มขึ้นค่ะ แต่โดยสภาวะเศรษฐกิจต่างๆทำให้เกิดการแข่งขันที่สูงขึ้นทำให้ average per bill ของเราเนี่ยค่ะมีอัตราการลดลงที่เล็กน้อย และสำหรับปีหน้าเราเนี่ยมองตัวเองเป็นในส่วนของ regional company เป็นปีที่สอง เรามองสัดส่วนของต่างชาติค่ะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในประเทศอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดย สี่ อันดับแรกนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของการทำจมูก การทำยกคิ้วดึงหน้าดึงคอ การทำหน้าอก แล้วก็การทำในส่วนของดูดไขมันค่ะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ คือในเรื่องของการปลูกผม หลายๆคนเนี่ยอาจจะกลัวว่าการปลูกผมแล้วเจ็บ แต่สำหรับเราค่ะ เป็นการปลูกผมที่หลับมาแล้วเนี่ยสามารถออกงานได้เลย เป็นเทคนิคแบบใหม่ที่ชื่อว่า Long Hair ค่ะ อย่างไรก็ตามฝากติดตาม MASTER นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับปีหน้าให้ด้วยค่ะ
แม้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเริ่มต้นด้วยความท้าทายค่ะ แต่ MASTER มั่นใจว่าตลาดความงามยังมีศักยภาพสูงในระดับภูมิภาค และบริษัทเองก็มีจุดแข็งด้านคุณภาพการให้บริการ รวมถึงทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในหลายสาขา